คือเพื่อผลประโยชน์ในการเจรจา ซึ่งบรรยากาศในการเจรจาที่เป็นมิตรเนี่ยมันจะเจรจาอะไรได้ง่ายกว่าที่จะขัดแย้งกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการมองเกมของฮุนเซนข้ามช็อตมาตั้งแต่ การส่งฮอนำฮงอะไรต่างๆไปเยือนไทยแล้วก็ไปพบกันที่อาเซียนนะฮะแล้วก็เชิญมาเยือนกัมพูชานะครับ
ไม่มีการไปขอร้องฮุนเซนว่าให้คนไทยที่หลบหนีหลบซ่อนไปกัมพูชาให้ส่งกลับ คงไม่มีนะครับฮุนเซนคงไม่พูด
ฮุนเซนก็บอก ก็ฮุนเซนเขาบอกนะว่าไม่มีอ่ะ
ไม่มีใครไปหลบซ่อน
ไม่มี นะแล้วคุณจะไปเอาใครนะฮะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเรื่องของนายตั้งเนี่ยนะฮะก็ท่าทีของกัมพูชาเขาก็บอกว่า คือเรื่องของตั้งเนี่ยมันมีปัญหาตรงนี้ว่า มันมีข่าวลงนะฮะข่าวหนังสือพิมพ์กัมพูชาลงว่า หน่วยงานเนี่ยนะตั้งเนี่ยไปติดต่อเพื่อจะขอลี้ภัย อย่างประเทศที่3อย่างหน่วยงานของ UNHCR เนี่ย แล้วก็เลยเป็นข่าวขึ้นจากกัมพูชานะคือนักข่าวกัมพูชาไปเจาะข่าวตรงนี้มาเสร็จแล้วก็มันกระจายข่าวไปยังไทยปรากฏว่าทางไทยก็ส่งมาถามก็ส่งหนังสือไปอย่างที่ทราบนะครับมาทางกัมพูชาเขาก็บอกว่าอ้าวเหรอตั้งอยู่ที่นี่เหรอได้เดี๋ยวถ้าเจอตัวแล้วจะส่งกลับไปให้นะ แล้วทีนี้มันไม่เจอแล้วจะให้เขาทำไงครับ
หาตัวไม่เจอครับโอเคพอก็
ครับผมก็เชื่อว่าท่านฮุนเซนก็คงต้องบอกว่าถ้าถามนะถามว่า ก็แกก็ยืนยันมาโดยตลอดชัดเจนนะว่าไม่มีคนที่ต่อต้านรัฐบาลทหารอยู่ในกัมพูชานะครับ เขาก็ยืนยัน
ผมรู้สึกว่าคุณประยุทธ์แกก็ออกมาแถลงว่าไม่มีอะไรมีแค่เรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ไปเรื่องการขนส่ง กับเพื่ออาจจะแรงงานที่ต้องการแรงงานเขมรหรืออะไรอย่างนี้
เรื่องหลักๆเลยครับเรื่องน้ำมันนี่แหละครับพี่แต่เขาไม่พูดกัน
น้ำมันนะ อ๋อครับ ไม่พูดเลยเรื่องน้ำมันเนี่ยปิดข่าว
ครับ
เดี๋ยวเราเหลือ
บอกถ้าติดตามไปนานนะไอ้เรื่องไอ้บ่อน้ำมันกลางทะเลของเขมรกับไทยเนี่ยมันสนุกสนานมากนะครับแต่เรื่องนี้เคยพูดไปแล้วนี่มันโยงไปถึงเรื่องเขาพระวิหารอะไรที่ฝ่ายไอ้อำมาตย์เขาพยายามจะก่อเรื่องด้วยนะครับตรงนั้น
ครับ อ๋อครับใช่ใช่
นะครับนั่นมันหลายปีมาแล้วแต่ตอนนี้
ครับ
ก็เข้าสู่เรื่องการต่อสัญญาสัมปทานซึ่งอำมาตย์ก็กดดันนะครับเรื่องน้ำมันเนี่ย คือก็ล่าสุดเห็นว่าจะมีกลุ่มรสนาอะไรออกมากดดันให้ดูแลนะฮะให้ปรับเปลี่ยนเรื่องของสัมปทานน้ำมันซึ่งเป็นของสหรัฐอยู่ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเกมเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันวันหลังนะฮะเรื่องน้ำมันเวลามันก็ไม่พอแล้วนะครับ
เพราะครับเพราะว่าเราก็คุยกันคร่าวๆได้ว่าฝ่ายพวกกปปส.พวกนี้เขาก็เตรียมตัวที่จะมาประท้วง
ครับ
รัฐบาลคสช.อยู่เราอาจจะต้องอาทิตย์หน้าอาจจะต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาคุยว่า ฝ่ายมวลชนที่ว่ามวลมหาประชาชนเนี่ยเขาอาจจะ จัดการเรื่องนี้ขึ้นมาได้ เป็นการประท้วงคสช.โดยอาศัยสัมปทานน้ำมันที่กำลังจะประมูลกันใหม่ ในอีกไม่กี่วันเนี่ย ทีนี้เราก็ใช้เวลาของคุณโด่งมาตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควร
ขอเบรกนิด
มีคำถามไหมฮะ
อาจารย์ สเวนสก้ามีคำถามอะไรครับ
ค่ะคือคุณโด่งที่คุณโด่งจะบอกว่าคุยเรื่องกุหลาบสายประดิษฐ์คือไม่ทราบว่าคุยยังเนาะ
อ๋อ
แล้วก็
เป็นบทกลอนครับ
มีคำถามและมีคำถามอีกคำว่าที่หน้าเว็บถามว่า ถามคุณโด่งแปลกลิ้มกำลังเล่นบทอะไร
อ๋อ
ลิม
และลิ้มเนี่ยนะครับเท่าที่ผมจับชีพจรนะ คือเขาต้องคือมันโดนยิงมาเมื่อปีไหนฮะปี551เนี่ยนะที่โดนยิงนะครับ คือตั้งแต่โดนยิงเป็นร้อยนัดวันนั้นเนี่ยไอ้ลิ้มเนี่ยมันไม่ปกตินะครับมันมีเรื่องของสันหลังนะเป็นโรคตลอดเวลานะครับอันนี้คือคำให้สัมภาษณ์ของลูกชายเขานะ ก็คือต้องเดินทางบางทีต้องเป็นหมอนวดไทยบางทีต้องไปอองเซ็นที่ญี่ปุ่นนะครับเรื่องของการไปแช่บ่อน้ำร้อนซึ่งเป็นกิจวัตรซึ่งเจ๊กลิ้มมันก็ทำอยู่เรื่อยๆซึ่งส่วนใหญ่บางทีในไทยบางทีก็ไปจีน นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือถ้าผมก็เชื่อนะสิ่งที่ลูกชายเล่า เพราะว่าดูจับกระแสตรงนั้นแล้วมันไม่ใช่เรื่องโกหก เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นเรื่องที่ลิ้มไปบังเอิญไปแล้วผมก็เชื่อว่าการไปตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้มันบังเอิญหรือมีการจัดกันขึ้นนะฮะก็เกิดเป็นภาพที่เหมือนกับว่าไปคุยกับทักษิณด้วย ครับก็จะเข้ากับ เกมที่พูดเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีผลกระทบกับมวลชน ฝั่งเขาและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความระหวาดระแวงระหว่างทหารกับเจ๊กลิ้มขนาดนี้มันมีอยู่นะครับมันมีอยู่เพราะฉะนั้นไอการไปญี่ปุ่นเนี่ย เอาละถึงวันนี้บอกไม่ได้เจอกันก็จริงนะฮะหรือไปอองเซ็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แต่ใครจะรู้ว่ามันมีการไปพบกันไหมนะครับแล้วก็ความระหวาดระแวงของทหารกับส่วนที่ลิ้มในขณะนี้มันมีมากขึ้นและดู ASTV นะวันนี้ก็เอาแล้ว ASTV ตอนนี้เจาะข่าวเรื่องของเนี่ยล่าสุดนะเรื่องของเงินซุกนะเรื่องของ การซุกเงินเนี่ยของประยุทธ์เนี่ยนี่ข่าวล่าสุด500กว่าล้านเนี่ยอยู่ในบัญชีเนี่ยครับก็เริ่ม จะโจมตีประยุทธ์ตลอดเวลาแล้วก็มันมีการส่งทหารไปถ่ายรูปใช่ไหมฮะคุกคาม จิตนาถไปคุกคาม ASTV อยู่ประจำซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเป็นผลซึ่งทางทหารก็ระแวงอยู่เหมือนกันเพราะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อาจจะคือขึ้นมาโค่นเขาก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการเดินทางกับภาพที่เห็นตอนนี้มันจะเกิดความระแวงกันไปหมดนะครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรผมเชื่อว่ามันการเดินทางของคุณทักษิณงวดนี้ มันแหมมันเข้าล็อกหมดอะผมไม่รู้นะมันจะเกิดความระแวงไปกันทั่วหมดนะครับฉะนั้นนี่ทักษิณก็ภาพที่เห็นก็เห็นว่าแกไปก็ไม่ไปธรรมดาแกถ่ายรูปด้วยนะแกถ่ายรูปตลอดเวลานะฮะไปที่นู่นที่นี่หรือว่าจีนนี่ถ่ายเยอะมากนะครับ
ครับ โอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคุณสเวนสกาเพราะว่าเราจะ ต้องให้คุณโด่ง
มีเรื่อง
พักผ่อน
ครับมีแม้คำถามไม่งั้นผมจะแถม RBN ให้นิดนึงเพราะมันเคลื่อนไหวเหมือนกันสัปดาห์ที่แล้วนะฮะแต่เป็นไม่เป็นข่าวเลย
ครับ
ไม่มีค่ะ
มันมีการเจรจาภาคใต้กันเกิดขึ้นนะสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่าท่าทีเนี่ยก็คือมันเปลี่ยน
อ๋อครับ
คือการเจรจาดำเนินต่อเนื่องจากรัฐบาลปูแต่ท่าทีเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันนะเพราะคราวที่แล้วนี่เราใช้ตำรวจนะในการเจรจาใช่ไหมครับ
อ๋อ
แต่ครั้งนี้เนี่ยก็ใช้นายทวีเนี่ย นายหวินเนี่ย นะจำได้นะแล้วก็คนที่นำก็คือพลเอกอัปสราเกิดผลเนี่ยท่าทีที่ไปคุย RBN ปรากฏว่าล้มเหลวนะครับ มันก้าวร้าวเกินไปเพราะว่าตัวแทนเจรจาเนี่ยไปพูดถึงเรื่องยังยืนยันเรื่องสิทธิอาณาเขตอธิปไตยของไทยนะซึ่งในชุดของรัฐบาลปูไม่ได้พูดตรงนี้เลย รัฐบาลปูพูดถึงเรื่องของการสร้าง รัฐ อิสระอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง RBN เขาฟังแล้วมันเข้าทางแต่สำหรับชุดเจรจาของนายประยุทธ์ชุดนี้ที่เข้าไปโดยมีพลเอกอัปสราตัวเนี้ยเป็นตัวนำเนี่ยปรากฏมีท่าทีที่แข็งกร้าวนะครับ ก็เรียกว่า โต๊ะเจรจาไม่งามอ่ะไม่งามนะครับเพราะฉะนั้นท่าทีแบบนี้ผมว่าปัญหาภาคใต้จะรุนแรงขึ้นอีกนะครับหลังจากนี้นะครับผม
ครับก็ขอบคุณคุณโด่งที่รายงานข่าว BRN ในการเจรจา รู้สึกว่าจะไป ชักศึก เปลี่ยนตัวเอาถวิลเปลี่ยนศรีไปเข้าไปแทนคสช.มันก็เลย อาจจะเป็นอุปสรรคการดำเนินนโยบายทาง3จังหวัดภาคใต้ อันนี้เราก็ติดตามกันต่อไปเดี๋ยวเราจับชีพจรมาคุยกันได้ในอาทิตย์หน้าก็ได้สำหรับภาคใต้ แล้วทีนี้ว่าวันนี้เราก็ต้อง ขอบคุณคุณโด่ง อรรถชัยอนันตเมฆที่เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อตั้งแต่ค่อนข้างรายละเอียดและกับผมมิดไนท์ซันก็ ดำเนินรายการก็พยายามจะชี้แจงให้ ท่านผู้ฟังได้เข้าใจถึงปัญหาระหว่างประเทศที่มันเกิดขึ้นเป็นตัวอย่าง ไม่ให้ประเทศไทยเราต้องมาเดินล้มเหลวเพราะฉะนั้น องค์การระหว่างประเทศหลายองค์การที่ผมติดตามอยู่เนี่ยเขารู้สึกจะ มา ช่วยคนไทยมากแล้วก็เจรจา กับพวกคณะคสช.โดยผ่านสถานทูตต่างๆเนี่ยมาก หลายประเทศทีเดียวเพราะฉะนั้นว่าเราก็ต้องต่อสู้เพราะไม่ใช่เราจะปล่อยให้คนต่างประเทศเนี่ยเขาจะช่วยได้แต่ฝ่ายเดียว คนไทยจะต้องลุกขึ้นมาพร้อมกันว่าเราไม่ยอมในเรื่องอะไรบ้างในการปกครองแบบเผด็จการนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาจากและผมขอยุติรายการแล้วก็ขอ
เดี๋ยวก่อนจะจากกันขอโฆษณาปุ๋ยหน่อยนะ
ขอบคุณคุณโด โอ้ใช่ใช่แต่ผมลืมไป
ก็ผมก็ลืมกัน
ปุ๋ยสุดยอด
นะ
เอาเชิญเลยคุณโด่งพูดอีกนิดนึง
ครับก็ ปุ๋ยมิสเตอร์ดีนะครับตอนนี้ก็เป็นขวดหนึ่งเนี่ยใช้แทน
ครับ
ตอนนี้ ผมก็เห็นชาวนาตอนนี้เรื่องจำนำข้าวเนี่ยนะเปลี่ยนเป็นจำนำยุ้งฉางแล้วชาวนาก็ไม่ได้ happy เลยเพราะมันไม่ทั่วนะแล้วอย่าไปเปรียบเทียบนะโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลยิ่งลักษณ์กับจำนำยุ้งฉางเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันคือยุ้งฉางเนี่ยมันไม่ได้ให้ชาวนาจำนำข้าวเต็มหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวนาวันนี้เขาเรียกร้องที่จะให้รัฐบาลเนี่ยลดต้นทุนการผลิตคือลดราคาปุ๋ยนะครับเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องไม่ต้องไปขอรัฐบาลหรอกนะครับทราบว่าพี่น้องถ้าใครมีญาติพี่น้องเป็นเกษตรกรนะครับ โทรมาติดต่อที่เบอร์นี้เลยนะครับ 0923841222 นะครับ ผมมีปุ๋ยที่จะลดราคาให้คุณ 98% นะครับลดลงมา 98% นะครับจากเงินหมื่นจะเหลือแค่เงินพันเท่านั้นเองเพราะเป็นปุ๋ยเทคโนโลยีนาโนแล้วถามว่าทำไมมันไม่กระจายในไทย พี่น้องต้องไปดูก่อนนะในไทยเนี่ยพ่อค้าปุ๋ย5เจ้ามันผูกขาดขายปุ๋ยเคมีอยู่ครับมันไม่ให้พี่น้องได้รับปุ๋ยอันนี้หรอกรับรองแต่ที่เรามีเนี่ยเพราะเราเป็นคนเสื้อแดงนะครับแล้วเราก็ พยายามทำตลาดของเราเองในแบบนี้นะครับก็จะมีปุ๋ยลักษณะแบบนี้อยู่เหมือนกันในเมืองไทยอยู่ 3-4 ยี่ห้อแต่ผมยืนยันว่าของมิสเตอร์ดีเนี่ยเป็นปุ๋ยนาโนซึ่งโมเลกุลละเอียดจริงๆกว่าผมเชื่อว่าดีกว่ายี่ห้ออื่นทุกยี่ห้อที่ขายอยู่ตอนนี้และราคาถูกที่สุดนะครับเพราะเราขายกันแบบพี่น้อง ขวดเดียวนะครับ 1,200 บาทเนี่ยคุณใช้ได้60 ไร่นะครับใช้แทนปุ๋ยเคมี3 ตันได้เลยครับนะครับไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมี3 ตันใช้แค่ 1,200 บาทนี่แหละนะครับลดลงเหลือไร่ละ20 บาทเท่านั้นเอง อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่อย่าตกใจว่าทำไมมันถูกได้ขนาดนั้นมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับมันเป็นการก้าว เปลี่ยนแปลงการให้ปุ๋ยของประเทศไทยใหม่หมดเลยซึ่งต่างประเทศนี่เขาใช้ชีวภาพแบบนี้มานานแล้วนะครับอ้าวติดต่อที่092นะครับ3841222ตอนนี้ผมเข้าใจว่าเกษตรกรลำบากนะช่วยบอกกันหน่อยเลยนะครับเอาอย่างน้อยเนี่ยไปลองดูนะครับแล้วผมรับประกันว่าได้ผลแน่นอนเพราะเราใช้มาแล้วกันตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วมาถึงตรงนี้คนที่ใช้ happy ทุกคนเลยนะครับไม่มีใครไม่ happy เลย 100% นะลูกค้าไม่มี complain เลยนะครับ 0923841222 ครับติดต่อไปครับ
ครับขอบคุณคุณโด่งครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรก็มีผลิตภัณฑ์ที่ควรจะไปทดลองใช้นะครับ ปุ๋ยนาโน ราคาแค่ 1,200 บาทนับว่าถูกมากถ้าหากว่าใช้แทนปุ๋ยได้ ถึง 98% ตามที่คุณโด่งได้แนะนำนี่นะครับผม
ใช้แทนปุ๋ยได้ 100% คือไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยครับไม่ต้องใช้ปุ๋ยอันนี้คือปุ๋ยเลยครับแต่เราเรียกว่าอาหารพืชนะครับ
ครับครับ ครับกับอาหารพืช
อันนี้คือปุ๋ยเลยเพราะฉะนั้นก็
มันเอาไปผสมน้ำใช่ไหมครับผสมกับน้ำ
ครับใช่ครับ
ครับ
คือมันกินทางใบครับอันนี้ไม่ต้องกินทางรากฉีดตรงเข้าใบโดนใบเข้าใบเลยครับไม่ต้องไปลงดินน้ำชะลงรากไม่ต้องมีอย่างนั้นเลยครับฉีดตรงเหมือนให้น้ำเกลือครับ
อ๋อครับ ครับ
เหมือนเราให้น้ำเกลือแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันก็เลยใช้ปริมาณน้อยมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่คุณไปลองดูก็จะเหลือคือจะลดต้นทุนลงมา
<laughs>
98% ของต้นทุนผลิตที่คุณเคยใช้อยู่นะครับ จาก 100% คุณจะเหลือต้นทุนผลิตแค่ 2% นะครับมันต่ำขนาดนั้นคือเหลือไร่ละ20 บาทเท่านั้นนะครับค่าปุ๋ยจากเมื่อก่อนนี้ไร่ละ1,000 กว่าบาทนะครับเหลือ20 บาทโดยใช้ปุ๋ยตัวนี้
ครับ
ครับไม่ได้โม้นะฮะเรื่องนี้เรื่องจริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่จริงผมไม่กล้าพูดหรอกมันเสียชื่อ
ต้อง ให้ทุกคนไปทดลองซื้อไปใช้กันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคุณภาพที่เอามาเสนอให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะและคุณโด่งโดยปกติโฆษณาอยู่ตามทีวีตามรายการใหญ่ๆแต่ตอนนี้ต้องมาอยู่ต่างประเทศก็เลย
นะครับ
มี ลู่ทางคุยกับ ท่านผู้ฟังได้น้อยลงก็ต้องผ่านสถานี วิทยุอินเทอร์เน็ตนปช EU สวีเดน แล้วก็วันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณโด่งอนันต์
ใช่ครับ
อรรถชัยครับผมจะพูดผิด อรรถชัยอนันตเมฆ และผมดีเจมิดไนท์ซันขอขอบคุณคุณเฟรนสกาและ เจ้าหน้าที่เทคนิคที่ช่วยเหลือในการดำเนินรายการในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มทุกวันศุกร์เราพบกับคุณโด่งและผมดีเจมิดไนท์ซันครับวันนี้ผมขอ อำลาท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จนกร่อน
ร้องเพลงนั้นไงเพลงคนคลั่งโกรธนี่คือ